สวัสดีครับ พบกับเน หล่มสักนะครับ รายการอาชีพที่มีอยู่จริง วันนี้เนี่ยผมยินดีมากเลย ได้น้องชายหนึ่งคนมาออกรายการนะครับ ทักทายอ้ำเพชรบูรณ์หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมอาร์มเพชรบูรณ์ครับ
อืมชื่อจริง
ชื่อจริงปิยบุตรศรีเดชครับ
หนูชื่อเพอนะพี่สีเดช
ครับพี่
ก่อนที่จะมาวงการพระตอนนั้นทำอะไรอยู่
คือเท้าความหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
สมัยเด็กๆผมเล่นพระตั้งแต่เด็กละอายุสิบสามสิบสี่ผมเริ่มจับกล้องส่องพระละมันไป
เราชอบ
ชอบ
อืม
มันมีแผงพระไปตั้งตรงบ้านพอดีก็ลักพระที่บ้านมาขายมาแลกมาเปลี่ยนตั้งแต่เด็กละ
อืม อืมอืม อืม
ตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่ละตอนนี้ก็เรียนช่างเรียนอะไรมาดื้อเกพอมาเรียนวิไลครูราชภัฏเนาะ
ครับครับ
ก็ชีวิตหักเห ไปเข้าวงการยาเสพติดเนาะพูดตรงๆนะผมไม่อายพี่
อ่า ครับครับครับ
เหมือนเราก็หนักเราเจอเพื่อนเราก็เหมือนยิ่งลึกยิ่งถลำอ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็เข้าสู่วงการยาเสพติดเต็มตัวสรุปก็พลาดไปปีห้าสอง
ครับ
ปีห้าสองผมต้องโทษนะพี่อยู่ชีวิตหลังกำแพงประมาณแปดปีนิดๆแปดปีกว่าๆออกประมาณปลายปีห้าเก้าต้นปีหกศูนย์
แปดปีกว่า อืม ครับ ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมีเงินนะพี่ ก็เป็นพวกอาชีพเก็บเงินกู้แล้วกันนะพี่
ครับครับครับ
มันก็ให้เราขับรถให้ แล้วก็เออทาบทามเรามาขับรถให้
อืมอืมอืม
เก็บตังค์อยู่สักพักนึงมีเงินสองหมื่น
อืม
มีเงินสองหมื่นวันนั้นจำได้ดีเลยที่หนองไผ่พี่ตลาดหนองไผ่พี่เน
ครับครับครับตลาดหนองไผ่ครับ วันอาทิตย์
ตลาดนัดเออวันอาทิตย์
อ่าครับ
บ้านบ้านเพื่อนคนนี้อยู่หนองไผ่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ก็ไปเดินเล่นเขาบอกมีตลาดพระเอ้ยเราเคยเล่นนะเราชอบอยู่แล้วไง
เราชอบ
อ่าเราก็เลยยืมเอามอเตอร์ไซค์มันจากบ้านมันละขับรถไปที่ตลาดพระไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจนะพี่ คือตั้งแต่วันนั้นมาก็คือไม่เคยจับกล้องเลยแปดปีเต็มๆใช่ไหมพี่ก็เพชรบูรณ์เนาะหลวงพ่อทบเนาะจริงๆผมเกิดและโตกำแพงเพชรนะพี่พ่อผมคนเพชรบูรณ์แต่ผมมาใช้ชื่ออ้ำเพชรบูรณ์เนี่ยพี่มันมีเหตุ
ครับ ครับ
ครับ ก็พอมาถึงตลาดพระเนาะพี่เนาะ ก็ไม่ได้มีกล้องอ่ะ ก็เดินเล่นตลาดพระสักแป๊บนึงเหลือบไปเห็นหลวงพ่อทบ เป็นหัวแหวนพี่เป็นหัวแหวนยันแถวจำได้ดีเลยชิ้นแรกเลยที่
อืมอืมอืม
ชิ้นแรกของชีวิตเลยที่เกี่ยวกับอ้ำเพชรบูรณ์เนี่ย หกพันเจ็ดจำราคาได้ดีด้วย
เขาเปิดแล้วหกพันเจ็ด
หกพันเอ่ยชื่อเลยซื้อที่มามารู้จักกันหลังจากเข้าวงการพระก็คือแต่ตอนนั้นไม่รู้จักกันพี่บอยวุฒิชัยจันแป้นพี่บอยเราอะ
ครับ ครับ
ก็ซื้อแค่หกพันเจ็ดเป็นหัวแหวนยันแถวลงไม่สวยนะ
ครับ
สภาพน่ารักน่ารักเลี่ยมทองบางๆผมก็มาแขวนไปไปมาไม้ อยากกูอยากเล่นพระว่ะ
คิดเอง
เออ
ด้วยความศรัทธา
ใช่อยากเล่นพระ คือไม่เคย มีอยู่ในหัวหลวงพ่อทบมาก่อนนะเมื่อก่อนเล่นพระกุกับหลวงพ่อวิบูลย์เพราะอยู่กำแพงเพชรใช่ไหม
ครับครับครับ
จะเล่นพระพื้นที่ที่มาอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยนะพี่เนเพราะว่าบ้านที่กำแพงอ่ะแม่ผมขายหมดเลยทั้งบ้านทั้งที่เพราะว่าผมดื้อ
อ๋อ ครับครับ
ทำสู้คดีผมหมดเลยหมดตัว
คือแม่รักเรามาก
รักมาก
ขายที่เพื่อช่วยเรา
ทั้งที่ทั้งบ้านที่อยู่พี่ไม่มีไม่มีบ้านที่ซุกหัวนอนเลย
ขายหมดเลย เออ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 
ไม่มีจริงผมก็ซื้อว่าพอซื้อปุ๊บใช่ไหมพี่เนอยากเล่นทีนี้พออยากเล่นปุ๊บ
อืม
เราเอามอเตอร์ไซค์แม่เวฟเก่าๆนะยังส่งไม่หมดด้วยนะตอนนั้นนะ
อืมอืมอืม
ขับจากบ้านบ่อไทยผมอพยพมาอยู่นี่แล้วนะจากบ่อไทยนะพี่มาตัวหนองไผ่มันจะประมาณสามสิบโล
ครับครับ อ่า ใช่
ไปเพชรก็ประมาณห้าสิบกว่าโลหกสิบโล
อ่าอ่า
ผมจะขับมอเตอร์ไซค์อยู่อย่างเงี้ยประมาณครึ่งปี
ซื้อพระ
ซื้อพระ
ขายพระ
ขายพระ
<coughs> หลวงพ่อทบอย่างเดียว
หลวงพ่อทบอย่างเดียว
อืม
มีอย่างอื่นด้วยแต่ส่วนมากเน้นพระทบ
อ่าอ่า
ผมก็เลยตั้งชื่ออ้ำเพชรบูรณ์แล้วกัน
อืม
กูจะเล่นสายพระทบแล้วเว้ย
อืมอืมอืม
ตั้งชื่อเท่ๆตามเขา ขับอยู่อย่างนั้นนะผมผมก็จำไม่แม่นว่าประมาณกี่เดือนแต่ไม่เกินห้าหกเดือนหรอก
อืม
มีเพื่อนพ่อมาบอกว่าจะปล่อยรถรถที่จะโดนยึดอะ สนใจไหมกระบะมือสอง
ออกกระบะมือสอง
กระบะดีแม็กตอนนั้นเริ่มมีตังค์หลายหมื่นละจำได้มีหลายหมื่น
จากซื้อขายพระเนี่ยนะ อืม
ขายดีช่วงนั้นนะเศรษฐกิจยังดีอยู่
อืม
ก็มีตังค์ก็อยากเอารถเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็ส่งไม่หมดแล้วมันเที่ยวเริ่มไกลไงพี่เนมทีไปกลับเพชรบูรณ์ก็เป็นร้อยโลแล้ว
เป็นร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อยโลแล้ว ทีนี้ก็เออ เอา เอารถมือสองเข้ามามาเปิดร้านอยู่ในพงในเพชรไม่รู้จักใครเลยนะมาเปิดร้านพระเครื่องอยู่ในตลาดตัวเพชรมาเปิดเองอะ เชื่อไหมมาเปิดเอง
ใช้ใช้ใช้เวลากี่ปีครับ ที่จะมาเปิดร้านในเพชรอะ
ประมาณปีนึง
โอ้
ไวไวพี่
ไวไวไว
ไวมาก
อืม
ก็มีรถกระบะคันที่บอกนะเป็นดีแม็กเก่าๆสีฟ้า ผมก็ไปแต่งไปแรงผมพอมีตังค์หน่อยนะเริ่มมีนิดหน่อย
อืม อืม
อ่า ก็ขับอยู่ประมาณ ปีนึงได้มั้งขับรถจากวันนั้นถึงขับรถเนี่ยประมาณไม่เกินสองปี
อืม
อยากได้รถใหม่
อ๋อ
อยากได้รถใหม่ก็ไปดูวีโก้ ดาวเสร็จก็มาขับวีโก้อยู่แล้วขับจนถึงทุกวันเนี้ยนะ พอซื้อวีโก้ก็เริ่มมีตังค์ใช่ไหมก็ซื้อกระบะมือสองมาแต่งเละๆเลยกระบะแฟสเขาเรียกนะก็ซื้อสดมาแสนกว่าบาทก็ไม่ได้ขับ แล้วก็ไปซื้อมาด้าสองรถเก๋งคันหนึ่ง รถเก๋งซื้อมาด้าสอง แล้วก็มาซื้อคันที่ผมขับอยู่มูเอ็กเนี่ย มูเอ็กผมดาวสามแสน
เล่นพระอาชีพเดียว
อาชีพเดียวพี่
อาชีพพระอาชีพเดียว
ชีวิตผมที่กินได้อยู่ได้ส่งบ้านได้ผ่อนรถได้เพราะพระอาชีพเดียวพี่
โอ้
ซื้อบ้านเลยนะพี่เน
ครับ
บ้านผมนะซื้อละ
ที่ที่ที่บ่อไทยหรือที่ไหนหรือที่
ซื้อที่ ที่กำแพงเพชรครับ
อ๋อที่กำแพงเพชรครับ
ที่พังงาใต้
ครับครับ
เพราะตอนที่ติดอยู่ในเชื่อไหมคือใจเราอะ คนเรามีบ้านใช่ไหมพี่พ่อแม่ขายเพราะเรา เราคิดในใจตลอดว่าสักวันหนึ่งสาบานกับตัวเองไว้พูดกับตัวเองไว้ก็ไม่เชิงสาบานพูดกับตัวเองไว้ว่าสักวันหนึ่งกูต้องไปซื้อที่อีผืนของกูกลับให้ได้
โอ
เราจะสร้างบ้าน
้
หรือวงเล็บถ้ากูไม่มีปัญญาซื้อตรงนั้นหรือเขาไม่ขายให้ กูก็จะซื้ออยู่ในแถวแถวตรงนั้น
อ่าใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันตรงนั้น
อืมอืม
สรุปเราไม่มีปัญญาซื้อตรงนั้นที่ตรงนั้นไปเกือบสิบล้านละที่ผมอะ
ครับครับ
ผมก็มาซื้อใกล้ๆเพื่อนกันตั้งแต่น้อยมันแบ่งให้แปลงหนึ่ง
อืมอืม
ผมก็กู้ธนาคารตอนแรกไปเช่าบ้านอยู่กำแพง หลังจากเล่นพระเพชรบูรณ์คือแบบเริ่มท่องแล้วเริ่มเบื่อละอยู่เพชรบูรณ์มาสามสี่ปี เนาะผมก็ไปเช่าบ้านอยู่กำแพง เช่าตอนนั้นยังไม่มีบ้านนะเช่าบ้านนะครับ เพื่อนไอ้คนที่แบ่งที่ให้มันบอกมึงจะเช่าบ้านทำไมมึงทำไมไม่เอาตังค์ที่มึงเช่าบ้านอะ
อืม
มาส่งธนาคารซื้อบ้านปลูกบ้านเป็นของตัวเอง
อืมอืมอืม
มันก็บอกว่าเอ้ยมึงจะเช่าบ้านผมไปเช่าอยู่เป็นปีนะเช่ากำแพงเพชรไม่เคยรู้จักระบบเงินกู้เงินธนาคารอะไรไม่เคยมีความรู้สักอย่าง
อืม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 
มันก็บอกให้ผมมาไปปลูกก่อนเลยคือมึงมีตังค์ค่อยมา มึงหาตังค์ไปปลูกบ้านมึงค่อยมาจ่ายค่าที่กู เราก็
เหรอ
เออเราก็เลยเย้าก็เล่นบอกไม่เอา คือวันดีคืนดีถ้ามึงโกรธกับกูแล้วมึงยึดบ้านกูทำไงอันนี้เราเย้าก็เล่นแต่รู้มันไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
เออเออ เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยผมก็เลยตัดสินใจไปธนาคารไปเองนะพี่เน
เดินขึ้นไปธนาคารเลย
เออ ขึ้นไปธนาคารก็ไปคุยกับเขาคุยกับคนที่ธนาคารนะนะ
ครับ
ไปสอบถามเขาได้ความเขาบอกเขาไปทำนู่นทำนี่มาก็โอเคผมจะกู้
อืม
อ่าโอเคเขาก็ให้แบบฟอร์มให้ข้อคิดให้ทุกอย่างเรามาแนะนำเรามา
อืมอืมปรึกษาดี
ใช่ผมก็เลยมาทำมาทำเอกสารอยู่ประมาณสามเดือน
ครับ
สรุปกู้ผ่าน
เหรอ
กู้ยื่นกู้ไปล้านแปดหรือล้านเก้าเนี่ยเงินได้มา ล้านหกเก้า
ครับ
กับล้านเจ็ดนั่นแหละ
อ่า
ที่ตรงนั้นน่ะ เพื่อนแบ่งให้สามแสนซึ่งที่จริงอะที่ตรงนั้นแพงกว่านะที่ขายได้เจ็ดแปดแสนแต่ว่าเพื่อนมันให้เรา
อืม เพื่อนรักเรา
อืมมันให้เราอยู่ไม่ห่างพี่เดิน ห่างจากบ้านเดิมประมาณเจ็ดสิบเมตร
อืมอืม
เออมันก็ยังมันอยู่ในความที่แบบเราตั้งเออ
ความทรงจำ
คือ ละแวกนั้นก็คือเพื่อนบ้านเราญาติพี่น้องเราทั้งนั้นหมายถึงคนเฒ่าคนแก่ที่เราเคยเห็นกันมาหมดอะหลังจากวันนั้นวันนี้ประมาณสี่ปีแล้วพี่ที่ผมสร้างบ้านอะ
อืม อืมอืม
สี่ปีละ
เงินพระอาชีพเดียว
ครับผม ก็ยังส่งอยู่นะพี่ตอนเนี้ย
อ่า
ส่งรถส่งบ้านหัวหมุนอยู่กัน
อืมแล้วเราก็เล่นพระอาชีพเดียวสามารถส่งบ้านส่งรถได้
ครับผม ใช่ครับ
อืมอืมพระทั้งนั้น
ครับอาชีพมหัศจรรย์ผมบอกเลย
อืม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 
ผมกล้าพูดเลยว่าอาชีพเป็นอาชีพมหัศจรรย์
อืม ผมขอเจาะลึกนิดนึงมหัศจรรย์ยังไงในความคิดเรา
อ่าอันนี้ในมุมมองผมนะ
ครับ
อ่าเราขายของพี่เนพี่เนก็เป็นพ่อค้าขายของมาก่อนเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่ผมเป็นแม่ขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
ครับครับ ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกำไรถ้วยละห้าบาท
อืม
บางทีขายร้อยถ้วยได้กำไรห้าร้อยก๋วยเตี๋ยวอะยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นจดเย็นทั้งล้างทั้งแบกทั้งหาม
ครับ อืม อืม
พระไม่ต้องอะไรมากคิดง่ายพระซื้อร้อยหนึ่งขายสองร้อยกำไรแม่งเท่าตัว
อืม
ผมกล้าพูดไม่มีสินค้าใดในโลกที่กำไรเท่าตัวขนาดนี้
อืม
อันนี้พูดต่ำๆนะอ่ะพี่เนก็ต้องเคยซื้อสามพันขายแสนเงี้ยเอาใช่ไหม
อืม อืม อืม
มันกี่ร้อยเท่าตัวพี่มันกี่เท่าตัวกี่พันเท่าตัว
อืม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 
แล้วมันจะไม่มหัศจรรย์ได้ไงพี่เนื
อ ม
ถูกไหมพี่
อยากให้เล่าช็อตซื้อสี่พัน
ช็อตสี่พันเหรอ อันนี้ก็พูดกันนะเนาะพี่เน
ครับ
ซื้อสี่พันตอนนั้นขายได้สองแสนสี่ห้านะครับ
โอ้โห
ทุนสี่พัน
อ่าอ่า
ขายได้สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
อ่าอ่าอ่า
นี่ไงนี่แหละที่บอกอาชีพมหัศจรรย์พี่
มันมหัศจรรย์ตรงนี้
นะ
เป็นภาพพิมพ์อะไรครับโทษที
หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบเล็กครับพี่
อ๋อ
สองแสนสี่ห้านะ
อ่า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 
มันก็มีหลายช็อตที่ว่าซื้อหลักพันขายแสน ซื้อหลักร้อยขายห้าหกหมื่นซื้อสองร้อยขายหกหมื่นสองซื้อสามร้อยขายห้าหมื่นเจ็ด ซื้อหมื่นสามร้อยขายแสนสองซื้อหนึ่งหมื่นขายแสนสี่เนี่ย
มีทุกวัน มีทุก
ไม่ทุกวันพี่
มีมีมีมันมีช็อตมหัศจรรย์มาให้เราบ่อยนะครับ
ครับ ครับก็บ่อย
ผมอยากจะฝาก FC อย่างนี้เพื่อขยายความคำพูดของน้องอ้ำเพชรบูรณ์นะครับว่าการที่เขาซื้อแบบนี้ได้
ๆครับ
ต้องมาจากองค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวเขานะครับมันไม่ใช่ว่าแบบไปซื้อวัดถ้าไปซื้อวัดนี่คุณมีเงินสิบล้านก็ไม่พอ
ใช่ ครับ
นะครับอืมอืม
จริงๆพี่
อ่ะโอเค อ้ำครับชีวิตเนี่ยมันเคยทุกคนมันมีผิดพลาดหมดอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมมันมีผิดพลาดหมด อ้ำก็เคยผิดพลาดเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ใช่ ใช่ครับพี่
นะครับแล้ว ผมอยากให้อ้ำพูดถึงว่าอยากปลุก ความ เพื่อให้กำลังใจน้องๆหรือพี่ๆที่เขาเคยผิดพลาด
อ๋อได้
แล้วอยากให้กลับมามาทำเป็นอาชีพพระก็ได้หรืออาชีพ
ได้ได้พี่
สุจริตก็ได้อะฝากหน่อยครับ
นะ ฝากถึงน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะฝากถึงนะครับคนเรามันผิดพลาดกันทุกคนนะครับ อย่างพี่เนก็อาจจะเคยผิดพลาดนะถ้ามาเล่ากันทุกคนคือผิดพลาดกันทุกคน
ใช่ใช่
นะครับอยากให้กำลังใจนะคือไม่จำเป็นต้องอาชีพพระแต่ถ้าใครสนใจพระก็
อืม
สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวฝากช่องทางพี่เนไว้นะ
อืม อืม
หรือใครมีพระสนใจจะปล่อยก็ได้ แต่ถ้าพวกวัยรุ่นพวกพี่ๆครับอยากให้กำลังใจว่าอย่าท้อครับผมบ้านไม่มีเลยพี่เน
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันแรกที่ออกซื้อพระขอโทษยังส่งไม่หมดเลย
ครับ
ไม่ใช่ของผมด้วยซ้ำของแม่ด้วยซ้ำ
อืม
ทุกวันนี้ผมยังมีรถมีบ้านเนาะอย่างที่พี่เนเห็น
อืมอืม
ผมก็ไม่ได้ว่าไม่รวยแต่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนฟ้ากับเหว
ครับ
มันเกินฝันพี่
มันเกินมันมันมาไกลเกินฝัน
เกินฝันครับเกินจริงๆ
อืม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 
ผมเกินนะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็คนเราพอมันทำมันฝันไว้ฝันที่หนึ่งเนี้ยเราเสร็จที่หนึ่งเราก็ต้องมีฝันที่สองต่อไปมีฝันอีก ผมควรช่างฝันพี่
อ่าฝันก็คือเป็นเป้าหมายนั่นแหละครับเป็นเป้าหมายแล้วก็เดินตามฝันนั่นแหละอืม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 
ครับใช่ ใช่ ใช่พี่ ครับทุกคนมีเป้าหมายพี่เนเอาจริงๆทุกคนอยากร่ำรวยทุกคนอยากสบายทุกคน
ครับ
แต่มึงไปสวดมนต์ภาวนายังไงก็ไม่รวยครับต้องทำด้วย
อืม อืม
คือเออความเชื่อศาสนาพุทธอะสวดมนต์ภาวนามันก็เอออีกส่วนหนึ่งแต่เราต้องทำด้วย
อืมอืม อืม
ขยันผิดที่นะพี่สิบปีก็ไม่รวย
อืม
นะพยายามหาจุดจะได้ กรรมกรแม่งโคตรขยันเลยพี่ทำมายี่สิบสามสิบปีเขาก็ยังได้ขนาดนั้นไม่ใช่ดูถูกเขานะ
ครับ
ผมพูดให้ฟังว่าเออกรรมกรก็คือทำงานมาสิบยี่สิบสามสิบปีเขาก็ไม่ได้มีเงินที่แบบว่าจะร่ำรวยแต่คือเขาก็มีกินมีใช้ทุกวันผิดกับคนบางคนขี้เกียจนะต้องพูดงี้เลยคนสมัยนี้บางคนขี้เกียจแต่แม่งรวย
ครับ อืม
ฉลาดพี่
โลจิกความคิด
หาที่หาวิธีคิดให้เจอ
อืม
หาแนวทางเราให้เจอหาจุดให้เจอพี่
อืมอืม
ทุกคนมี ความสามารถไม่เหมือนกันมีจุดไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับอย่างพี่เนอาจจะไม่ได้อยู่ดีๆอาจจะไม่ได้รวยพระก็ได้อาจจะขายของไปจับจุดออนไลน์เลยรวยปุ้มขึ้นมายิ่งกว่าเก่าใช่ไหมพี่
ครับ
ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนหาจุดตัวเองให้เจอ แต่คือว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยผมแนะนำไปว่ากรรมกร มันมันไม่ได้ร่ำรวยแต่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตมันถูกต้องนะผมไม่ได้ดูถูกไม่ได้อะไรนะพี่เนแต่
ครับ ครับ
ผมจะบอกว่าขยันพิธีสิบปีไม่รวย
อืม
คือเราก็ทำไปก่อนก็ได้แต่ในระหว่างที่เราทำเราต้องเลี้ยงชีพใช่ไหมพี่
ต้องหาช่องทาง
เรามองหาไปด้วย
อืม
เราอย่าหยุดมองอย่าหยุดฝัน
อืม
ถามพยายามดูคนที่สำเร็จอยากสำเร็จให้ดูคนที่สำเร็จ
อืม
ถูกไหมพี่
ครับ
อยากสำเร็จไปดูคนที่ล้มเหลวไม่มีวันสำเร็จพี่
โอ้ อืมโอเค ผมเคยเห็นอ้ำขายแหวนหลวงพ่อทบเพชรกับให้ให้ป่าวันอยู่บำรุง
ใช่ใช่ครับพี่ เคยขายไปวงนึง แกไม่รู้เหมือนกันว่าแกชอบได้ไงนะ แล้วเดี๋ยวเท้าความแล้วแหวนวงนี้แปลกแปลกด้วย แหวนเพชรกาบวงนี้นะครับ คือผมลงผมขายให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปแล้ว
อืม
แล้วป่าวันนะนะเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือแกก็เมตตาผมมากนะครับจาก
ครับ
FC ก็ ไปมาหาสู่แกมั่งอะไรมั่งจนแกก็รักเราอะนะพี่กล้าพูดนะครับแกรักเราแกเป็นคนดีมาก
ครับ
ผมเคารพแกมากแกก็เห็นผมลงแหวนลงประทบเพราะเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แล้ว
ครับ
ผมขายเพื่อนไปแล้วป่าก็โทรบอกเฮ้ยอ้ำอันนี้มันรุ่นอะไรวะนะอ่ะก็พูดภาษานะเฮ้ยอ้ำอันนี้มันรุ่นอะไรวะป่าอยากได้วะก็บอกป่าผมขายให้เพื่อนไปแล้วป่าก็บอกเออมึงลองถามเพื่อนให้หน่อยเดี๋ยวเขาเขาปล่อยต่อไหมแกจะให้กำไรนั่นแหละป่านะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ
เพราะป่าแกไม่เคยเอาเปรียบใครแกก็ผมก็ถามเพื่อนเฮ้ยโทรถามเพื่อนเนาะที่ขายไปเฮ้ย มีผู้ใหญ่อยากได้วะขายปะวะ อะไรเงี้ย เอาเท่าไหร่วะ จังหวะเพื่อนเฮ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน เขาอยากได้ให้ไปดิ
น่ารัก
เอาราคาเดิม
เพื่อนน่ารัก
เอาราคาที่ค่าซื้อมา
อืม
ขายให้
ไม่เอากำไร
ไม่เอากำไรไม่เอากำไร
โอ้
นะครับไม่เอากำไรแล้วป่าก็เอาไป แกซื้อไปให้แฟนแกมั้งผมก็ไม่รู้นะ
อืม อืม
นะครับเป็นชิ้นแรกที่แกเช่าหลวงพ่อทบจากผมผมดีใจมากนะ
อืม
ไม่ใช่ดีใจที่ผมขายพระได้ราคาแพงหรืออะไรนะครับผมดีใจที่ว่า ไอดอลผมอะพี่ไอดอลผมของไอดอลคนหนึ่งของผมเลยนะป่า
อืม
มาเช่าพระคือมาเชื่อฝีมือเรามาเชื่อในสิ่งที่เราเป็น เอาไปบูชาพี่
อืม
มันน่าประทับใจครับพี่
อืมอืมอืม
จริงนะมัน
ถือเป็นบุคคลไอดอล
ปลื้มครับปลื้ม
มันปลื้มมันปลื้ม
ครับ
ไอ้กำไรเนี่ยเราไม่ได้คิดอยู่แล้ว
ครับใช่พี่วงการพระในที่สุดนะพี่
อืมแต่เราปลื้ม ครับ
ศูนย์รวมเลยนะผมจะบอกให้
อืม
คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยมันรู้จักตลกนักแสดงดารานักร้องเนี่ย ผมที่ผมรู้จักได้เนี่ย เพราะอาชีพพระเครื่องจริง
ครับ
อ่ามีมีรุ่นนักร้องอะไรเงี้ยเราก็งงนะเขาทักมาซื้อผ้าเราเฮ้ยเราตื่นเต้นมากเลยพี่ คนนักร้องคนดาราเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
มีดารามีอะไรด้วยหลายคนนะพี่เนนะอย่างพี่เนก็น่าจะคุ้นเคย เออเขามาทักเราอะแม้แต่ชาวต่างชาติเงี้ยพี่
อืมอืม
คุยกันได้เป็นผมก็แปลแม่งเลยเฮ้ยบางทีคุยกันจะได้ซื้อกันองค์นึงแม่งสามวัน แปลคุยกันอยู่นั่นนะพี่เอาต่างชาติมาซื้อเราพี่
อ่า ครับ
โกอินเตอร์ขายอเมริกาเคยขายขายคนจีนก็ขาย
อ่าอ่าอ่า
มาเลเซียไต้หวันเคยขายหมดพี่
ครับ
คิดดูดิ
อืม
เนี่ยผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลย
อืมอืมอืม
ผมอยากเชิญชวนให้ใครที่กำลังมองสิ่งนี้อยู่อะ
ถ้ารักพระถ้าอาชีพถ้ารักในอาชีพนี้
อาชีพเนี้ย ใช่ผมอยากให้รีบๆเข้ามารีบๆศึกษาปรึกษาผมก็ได้ดูทางอินเทอร์เน็ต YouTube ก็ได้อย่างผมถ้าผมเป็นผมก็จะบอกให้ถ้าผมไม่เก่งหรือผมไม่มีความเข้าใจในในในหลวงพ่อนั้นๆผมก็จะถามพี่เนถามเพื่อนถามฝูงถามรุ่นพี่ให้
อืม
ผมยินดีนะพี่ทุกวันนี้คนส่งพระมายี่สิบ สามสิบคนผมตอบให้ทุกคน
อืม
ไม่เคยมีว่าไม่เคยมีด่ามีว่า
อืม อืม
ขายก็ซื้อไม่ขายก็แอบเซ้งหน่อย
อืม
มันเป็นปกติใช่ไหมพี่
แต่ก็ขอบคุณเขา
เออใช่
อืมอืมอืม อยากให้อ้ำนะครับฝากช่องทางการติดต่อ ให้ FC นะครับ
นะครับถ้า Facebook ก็อ้ำเพชรบูรณ์นะอ้ำออ่างหันอากาศไม่โทรมอม้า
อืม ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยอ้ำเพชรบูรณ์
อืม เคาะครั้งหนึ่งแล้วก็เพชรบูรณ์
ใช่อ้ำเว้นวรรคเพชรบูรณ์
อ่า อ่า
อ่าอ้ำเคาะนะ
ครับ
ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ แปด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ดเดี๋ยวให้พี่เนไปขึ้นให้เนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ อีกหนึ่งธุรกิจนะพี่เนขอฝากด้วยครับ ผมทำร้านอาหารอยู่ที่พานกระต่ายนะครับ
อืม
ร้านชื่อร้านโดนิคอฟฟี่
อันนี้ให้ภรรยาดูแล
ครับผม
อ๋อให้ภรรยาดูแล
นะครับเป็นร้านอาหารมีกาแฟมีอาหารทุกอย่างนะครับ
อืมอืม
มีเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับ
อืมอืมอืม
ช่วงโซนตอนเย็นกลางคืนก็จะมีมานั่งดื่มชิวๆมีดนตรีฟังบางวันผมก็เอาโฟกซองมาเล่น
อืม อืม มีหมูกระทะด้วย
มีหมูกระทะหมูจุ่มมีทุกอย่างครับพี่
ขายทุกอย่างอืม
ของกินมีทุกอย่าง
อืมอืม
นะครับแล้วก็มีโซนคาเฟ่
อืม
มีโซน outdoor chill หรือว่าจะโซนเข้าไปในแบบมีจัดเลี้ยงด้วยจัดเลี้ยงสัมมนาผมรับหมด
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
หรือรับจัดคอนเสิร์ตคือเมื่อเช่าสถานที่ผมรับหมด
ที่อำเภอพานกระต่าย
ที่อำเภอพานกระต่ายนะครับ
จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
โดนิคาเฟ่
โดนี้คาเฟ่นะครับฝาก FC ทุกคนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอบคุณนะครับจากใจนะ อ้ำเพชรบูรณ์เนี่ย สิ่งที่เขาชีวิตที่เขาได้เล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับ อาชีพที่เขาทำเนี่ยคืออาชีพที่มีอยู่จริง ผมฝากนะครับกระบี่มือเดียวอีกหนึ่งคนอ้ำเพชรบูรณ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ